ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ บนเวทียกที่สามขยับเดินเปิดเกมเข้าหาเหมือนเดิมครับทางด้านเสกสรร ขยับซ้ายหน้าวางมาก่อนครับเมืองทรัพย์นี่ครับแต่ว่าเสกสรรมีลูกเตะขาเจาะยางครับ คอยเจาะคอยอัดไปเรื่อยครับ เมืองทรัพย์เองก็ยังไม่ตกใจครับ ยังคุมจังหวะในเกมรับได้ดีอยู่พอสมควรครับแต่ว่าโดนเตะ ขาครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองคืนศอกขวางัดเข้าไป จับในได้ครับโอ้โหจังหวะนี้คีบมาแล้วก็ยัดเข่าขวาอัดเข้าไปครับแต่ว่าเสกสรรไม่สนใจครับพยายามจะอัดไปที่ต้นขาด้านซ้ายของทางด้านเมืองทรัพย์นะครับ จับในได้ครับใครตีใครครับจังหวะนี้ครับพยายามจะกดแขนไล่แขน เสกสรรพยายามจะบิดหักลูกนี้แม่ โชว์ความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วครับจังหวะนี้ของเสกสรรเมืองทรัพย์ขยับเดินบ้างแล้วครับหลังจากที่ถอยตั้งรับมาสองยกยกนี้ฟันศอกขวาเติมเข้าไป จับในได้ยัดเข่าขวาเสกสรรจะหนีในออกหรือไม่ครับ นี่ครับตั้งเหลี่ยมตั้งทรงแล้วยัดเข่าขวาเติมเข้าไปครับขยมนี่พยายามจะหักครับ
พยายามติดหัวรบแล้วเลยครับเกมของเมืองทรัพย์ครับ เดินใส่เข้าไปสับเข้าไปครับแต่ว่าเนี่ยครับเสกสรร เตะซ้ายไว้ก่อนครับ มีโยกมีทำมีเอาคืน อ้าวทำบ้านผ่อนบ้างครับเกมของเมืองทรัพย์ ออกมาผ่อนแล้วครับ เสกสรรจะเตะครับแหมแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ครับถีบไว้ก่อน
ต้องรอดูครับว่าเกมของใครจะเข้าทางมากกว่ากันครับนี่บวกหมัดฟันศอกขวาเติมเข้าไปครับเมืองทรัพย์ เนี่ยออกไม่เยอะครับเมืองทรัพย์แต่ว่าออกแต่ละทีนี่เน้นทุกลูกเน้นทุกจังหวะครับ ขณะที่เสกสรรครับก็ออกไปเรื่อยครับเตะขาเจาะยางล่างสลับบนครับพยายามจะเอาให้คู่ต่อสู้เช็ดยอกให้ได้ครับนี่ครับฮุกซ้ายน้ำบานครับจังหวะนี้ แต่ว่ายังไม่มีอะไรครับวางแข้งซ้ายหน้าน้ำบานคืนมาเหมือนกันครับทางด้านเมืองทรัพย์เนี่ยเสกสรรวางแข้งขวา ขยับถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับเมืองทรัพย์
ดูรับเยอะเลยนะครับเสกสรรครับ แหมเมืองทรัพย์มาหลายขนาดเหลือเกินครับแต่คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับ โดนมาจับได้เทแล้วแหมเขาไม่ล้มครับดื้อครับแต่ว่าตัวเองมีแข้งซ้ายดอกสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับเสกสรรครับ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเมืองทรัพย์นี่ออกไม่เยอะครับแต่ละทีนี่เน้นทุกจังหวะเน้นทุกดอกเน้นทุกรายละเอียดครับ ต่างกับที่เสกสรรครับพยายามจะอัดไปเรื่อยครับสะสมไปเรื่อยมาดูครับเหนียบแข้งซ้ายเบิ้ลไปสองทีครับยังติดบัง เมืองทรัพย์ขยับก้าวถีบขวาครับลูกนี้หลุดไปครับสามชีวิตสุดท้ายของยกที่สามพยายามจะวางแข้งซ้ายครับเมืองทรัพย์ นี่พยายามจะเบิ้ลซ้ายหน้าเหมือนครับแต่ว่าจังหวะยังดูขาดขาดเกินเกินครับทางด้าน เสกสรร เหนียบซ้ายหน้าของเมืองทรัพย์อัดเข้าไป ขยับวางแข้งขวาเกี่ยวได้ครับโต้ขวาคืนทันทีครับ เนี่ยเกมชิงจังหวะกันซะเป็นส่วนใหญ่ครับยกที่สาม ขยับโยกครับช่วงปลายยก
ดูไหลลื่นกว่าเลยแหละครับเกมของเมืองทรัพย์ครับเห็นชัดเจนครับหมดยกสามก่อนเดี๋ยวยกสี่มาดูครับว่า ทีมงานของเสกสรรจะแก้
สาดแข้งเข้าไปเบียดติดๆดูว่าจะทำได้ตามที่กำชับไปหรือเปล่าเมืองทรัพย์เองก็คงรัดกุมกาดไม่ตกนะครับวงในนี่นะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงเบียดเข้าไปนะครับเบียดไปเรื่อย เอาละครับเริ่มจะเตะขาต่อยหมัดได้นะครับเมืองทรัพย์นี่ก็ดูว่าคอยคุมคุมนะครับคุมเกม มีลูกเตะลูกแทงเข่า ดูนะครับ โอ้แต่ว่าไปรับเยอะๆไม่ได้เริ่มจะแกลงขึ้นมาแล้วเจาะยางไปนี่โอ้เจ็บๆทุกดอกนะครับ
นี่ครับพยายามจะเดินต่อยมาครับเสกสรรแล้วก็ดูว่าจะทำได้ดีด้วยครับช่วงต้นยกที่สี่มาไล่เตะขาต่อยหมัดครับแต่ว่าเมืองทรัพย์เองก็ยังไม่ตกใจอะไรมากมายอู้หนึ่งสองสามล้วงลำตัวครับนี่ครับพยายามเน้นไปที่ต้นขาอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับ
โดนลำตัวไปเยอะเหมือนกันนะครับเอาเจาะยางคืนเบียดเข้าไปเสกสรรลำตัว วงในโอ้โหวงในนี่พอจับปั๊บนี่เมืองทรัพย์นี่แทงก่อนเลยนะครับ ดูนะครับมีศอกสลับด้วยโอ้ยเสกสรรโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันชุดนี้แต่ก็ยังฮึดตลอดเตะขาต่อยหมัด
โมโหแล้วครับชกด้วยความบ้าคลั่งครับ เดี๋ยวดูครับคู่สุดท้ายคู่ส่งแขกวันนี้จะพลิกล็อกอีกหรือเปล่าครับเสกสรรเดินเข้าไปเดินเข้าไปครับแต่ว่าเมืองทรัพย์แกนิ่งเหลือเกินครับแล้วโต้แต่ละดอกนี่โอ้โหหนักๆครับขยับแล้วก็ถีบเอาไว้ครับเมืองทรัพย์
เรียกว่ามาชกในเกมตั้งรับเลยนะครับคอยออกแข้งแทงเข่า ลูกขยันอยู่กับเสกสรรนะครับพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ลำตัว เมืองทรัพย์ดูว่าจะชกสบายๆนะครับคอยถีบคอยกันนะครับยกบัง ดูโอ้โห ฮะเป็นงานหนักแล้วนะครับแบบนี้ต้องเบียดให้เร็วกว่านี้นะครับเสกสรร น่าจะมีหมัดมีศอกนี่เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องเดินเบียดต้องชนแล้ว เดินก็จริงนะครับดูนะครับเบียดเข้าไปออกก็ออกเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้โหพอเดินตีหน้ายักษ์เข้าขู่แล้วแม่ เมืองทรัพย์ไม่ตกใจครับ แต่ว่ากลับกลายเป็นเสกสรรครับตกที่นั่งลำบากครับตอนนี้ครับแต่ว่ายังไม่ยอมนะครับ พยายามอาศัยลูกขยันครับโดนเตะโดนถีบเอาไว้ เนี่ยเจาะไม่เข้าเหมือนกันครับแหมคิดหนักเลย
เกมของทางด้านเสกสรรนี่อึดอัดพอสมควรนะครับแต่ว่าพยายามจะไล่ต่อยหมัดครับ หวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับแต่ว่าเมืองทรัพย์เองก็ต้องชื่นชมครับวันนี้มาชกในเกมตั้งรับได้เหนียวแน่นครับ แต่ว่าเสกสรรครับยังไม่ละความพยายามครับพยายามจะเดินเข้าไปครับเตะขาไม่ถึงครับจังหวะนี้โยกเข้าไปเป้าหมายของเขาคือขอหมัดเดียวเท่านั้นแหละครับพี่อาลี
ดูว่าอาวุธมวยจะจุกจิกด้วยนะครับเมืองทรัพย์ มาแต่ก็ไม่ยอมง่ายๆพยายามจะเบียดเข้าไป วงในก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับเมืองทรัพย์ไม่เปิดโอกาส ให้เสกสรรนี่ต่อยหมัดฟันศอกได้ถนัด เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ ว่ามีหมัดมีศอกคำตอบสุดท้ายจะมาหรือเปล่า ทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวเอาโอ้โหออกมานี่รัวโอ้โหต้นยกนะครับ เมืองทรัพย์เองก็กาดไม่ตกนะครับดูนะครับรัดกุมเหมือนกันวันนี้ชก มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะ ความขยันนั้นอยู่กับโอ้เสกสรรนะครับ เดินไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับทั้งต่อยหมัด อ่ะดูเมืองทรัพย์ไม่รีบร้อนนะครับดูว่าคุมนิ่งๆมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้กาดไม่ตกครับ
ปล่อยตัวยกสุดท้ายนี่เสกสรรพยายามจะไล่ต่อยหมัดแล้วครับ ขอแค่หมัดเดียวครับอย่างที่เรียนไว้ครับ แต่ว่านี่ครับซ้ายลำตัวครับ ขณะที่เมืองทรัพย์เองก็ ป้องกันตัวแล้วครับนี่ครับถีบคอยไม่ให้ทางด้านเสกสรรได้ออกอาวุธถนัดแล้วครับตีกันเชียงหมุนไปรอบๆครับมือสวมหมวกกันน็อกไว้ครับหมัดหน้าคอยกระแทก คอยเบรกเกมไว้ครับรอเวลาแล้วครับ
ปาฏิหาริย์เกิดหรือเปล่าครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดหรือเปล่าหมัดขวาครับ แหมแต่นิ่งเหลือเกินครับเมืองทรัพย์ครับ ไม่มีตกอกตกใจ แล้วโต้คืนแต่ละดอกครับดูครับ ได้หมดนะครับ
เสกสรรก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับทั้งท้องทั้งหน้าเดินไล่ต่อย เมืองทรัพย์คอยคุมเกมนะครับกาดไม่ตกมีลูกถีบ จุกจิกนะครับทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็มีหมัดหน้าแย่ ออกซ้ายทีขวาทีเอาเสกสรรเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับให้ได้ลุ้น จะทำได้หรือเปล่าที่มุมนั้นเพชรอำนาจรื่นเริงนะก็บอกให้ไล่ต่อยอย่างเดียวแล้วครับไม่ต้องไปสนใจอะไรเอาเบียดเข้าไปต้องทำให้ต่อเนื่องทำให้เป็นชุดต้องฉายให้เห็นแล้วครับ
หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีที่มีคุณค่ามากๆครับ อย่าลืมนะครับสามวินาทีสุดท้ายห้าวินาทีสุดท้ายนี่ก็ พลิกล็อกถล่มมาแล้วครับ เมื่อได้หรือไม่ได้ครับเสกสรรครับ ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้แต่ไม่ยอมสักอย่างครับ ยังเดินยังลุยยังทำครับ เพราะว่าบางยาผู้โดยสารเยอะเหลือเกิน
ก็ต้องชื่นชมครับเสกสรรแม้ว่าสถานการณ์นี่จะตกเป็นรองครับแต่ว่าเดินตั้งแต่ยกแรกยันวินาทีนี้ครับพยายามจะพลิกเกม ความหมายก็คือหวังจะพลิกชนะกลับมาให้ได้ครับแต่ว่า ทางด้านเมืองทรัพย์เองก็ต้องชื่นชมครับว่าวันนี้วางเกมวางแผนตั้งรับจับทางมาเหนียวแน่นพอสมควรครับ
อาวุธออกน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าเสกสรรเองก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันขยับเข้าไป ดูครับเมืองทรัพย์นี่กาดไม่ตกนะครับหมัดหน้าแย่เอาจะลุยกันแบบเชิงสากลหรือเปล่านะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับมวยคู่เอก ในช่วงที่สอง ศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้ครับ เหลืออีกฮะ ทันไม่ทันเอาไล่ชุดสุดท้ายครบห้ายกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับสำหรับมวยคู่นี้
ก็สู้กันได้สมศักดิ์ศรีทั้งสองมุมแหละครับ ทางเมืองทรัพย์เองแล้วก็ทางด้านเสกสรรครับ เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการนี่ครับ แล้วก็ไม่มีปัญหากับการรวบรวม ใบคะแนนแล้วชูมือให้เมืองทรัพย์เกียรติทรงฤทธิ์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเสกสรรชอไทยเศษไปในที่สุดครับเมื่อชกกัน